ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Saber FF อีกแล้วนะครับ ก็จะมา test Freefire สำหรับ Core i3 RAM 8 นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น GT 730 นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test กันนะครับ ส่วนตั้งค่าในเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงโหมดธรรมดาเลยนะครับ ลองเล่น Shadow จะไหวหรือเปล่า นะครับ ผม test ให้ดูเลยนะครับ ก็รอนะครับ อาจจะหาห้องช้าหน่อยนะครับ ก็ ผมแบบต่ำเนี่ยแรง นี่อยู่เลยอะทุกคน มันจะพาไปเจอผมเจอพวกโหดแหละพวกเก็บแต้มอะไรแบบนี้ ก็นะครับเป็นโปรแจกที่ผมไม่ทำการแจกไปเมื่อวานเลยนะครับ มาละ ผมไม่ได้เปิดอยู่อย่างเดียวนะครับ คือภาพความคมชัด อย่างอื่น Shadow อะไรเปิดหมดนะ ขั้นสูงเปิดหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ก็ด้วย PS ได้นะครับ ปรับสุดนะ Shadow ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมลงไหนดีอะ ลงพีคนะ ลงพีคดีกว่า นี่ครับโหมดโดดร่ม FPS ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมไม่อัดคลิปมันได้ประมาณ 70 เลยอะ 70-80 อะ นี่ผมอัดคลิปไง ก็อาจจะแดงๆนิดนึงนะ ก็รวมๆก็ผมว่ามันก็เล่นได้ลื่นนะ แค่60เฟรมไป60เฟรมขึ้นอ่ะผมว่ามันก็ลื่นแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้ลื่นกว่านี้ก็ไปอัพ จากคอย3เป็นคอย5ก็ได้นะครับ จะเล่นในเรื่องนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Core i3 Gen 4 แล้วก็ RAM 8 GT 730 นะครับ FPS ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ 70-80 เฟรม 60 เฟรมนะอยู่ประมาณนี้แหละ FPS อาจจะเหวี่ยงนะครับ อาจจะไม่นิ่งเนาะอาจจะเหวี่ยง ขึ้นลงขึ้นลงนะครับตกลงตกลง เพราะการ์ดจอผมมันกากนะครับ แล้วก็ CPU มันกากนะครับ เลย FPS เลยเหวี่ยง นะครับ แต่เราผมมีตังค์ผมอัพ คอม ปิดเสียงเกมอยู่ อุ้ยเจอคน เฮ้ยผมจะตาย เอา ไม่ตายอ่ะ เอาศพไปละกัน ก็เป็นไงเขาก็แบบลื่นนะครับ70 เฟรม60 เฟรม ลื่นนะครับสำหรับผมเวอร์ชันนี้เลยครับ ที่ผมได้ทำการแจกไปเมื่อวานนะครับก็ไป หาโหลดนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปผม ฝากกดไลค์กดติดตามที่ผมด้วยนะครับ ถ้ามีโปรแกรมไหนที่เรื่องของโปรแกรมนี้ก็ผมจะหามาอีกนะครับมาแจกอีกเนาะ เป้ง ตอนนี้ FPS ก็ไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่แล้วนะครับอยู่ประมาณ77 77 79นะครับ 73ลืมตั้ง ขับรถ เหวี่ยง ขับรถก็อาเกอร์ ก็ FPS ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับก็ ถ้าปรับมาตรฐานก็จะได้ประมาณ80 เฟรม 90 เฟรม ถ้าปรับราบรื่นนี่91 เฟรมนิ่งๆเลยนะครับผมลองเล่นละ เฮ้ยผมเจอคน อะไรหัวแตก อุ้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Core i3 Gen 4 GT 730เล่น Freefire ก็ประมาณนี้เลยนะครับ